ทั่วประเทศจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเรียบร้อยพรุ่งนี้เตรียมสมโภช เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยว่าตามที่รัฐบาลโดยคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน ได้มีมติเห็นชอบให้กระทรวงมหาดไทยจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนายอนุทิน ชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการทุกขั้นตอนของพิธีให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และสมพระเกียรติซึ่งเมื่อวันพฤหัสบดีที่วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาตนพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดและรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศได้ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำณ แหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละจังหวัดรวม หนึ่งร้อยเจ็ด แห่งทั่วประเทศและเชิญน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปเตรียมการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ณพระอารามที่จังหวัดกำหนด ในวันนี้ทุกจังหวัดมีการจัดพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์เพื่อใช้ในพิธีจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่มีการจัดทำมาอย่างต่อเนื่องและมีความเชื่อว่าเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์โดยข้าราชการจะแต่งกายด้วยเครื่องแบบเต็มยศ พระสงฆ์สมณศักดิ์ใช้พัดยศในการประกอบพิธีเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยเมื่อถึงเวลาตามฤกษ์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเก้านาทีประธานสงฆ์ประกาศชุมนุมเทวดาในการพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ เจิมเทียนชัยเทียนมหามงคลและเทียนพุทธาภิเษกผู้ว่าราชการจังหวัดถวายเทียนชนวนแด่ประธานสงฆ์ประธานสงฆ์จุดเทียนชัยและเทียนพุทธาภิเษก พระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์คาถาจุดเทียนชัยเจ้าหน้าที่ประโคมฆ้องชัยดุริยางค์บรรเลงเพลงมหาฤกษ์เจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริตรพระสงฆ์สมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ผู้ว่าราชการจังหวัดจุดเทียนมหามงคล เทียนทำน้ำมนต์หน้าพระสงฆ์และเทียนนวหรคุณโดยเมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบเจ้าหน้าที่จะนิมนต์พระสงฆ์เถราจารย์และพระสวดพานวานขึ้นอาสน์สงฆ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจุดเทียนทองเทียนเงิน และธูปเทียนหน้าเตียงพระสวดพานวานเจ้าหน้าที่อาราธนาพระสงฆ์สวดพานวานพระสงฆ์เถราจารย์และพระสงฆ์สวดพานวาน โดยมีการผลัดเปลี่ยนการนั่งเจริญจิตภาวนา อธิษฐานจิตและสวดพานวานเพื่อความศักดิ์สิทธิ์และความเป็นสิริมงคล นายสุทธิพงศ์กล่าวนายสุทธิพงศ์กล่าวต่อว่าสำหรับบรรยากาศในภาพรวมของการประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ในวันนี้นั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติในทุกจังหวัดโดยฝ่ายคณะสงฆ์มีเจ้าคณะผู้ปกครอง นำพระสังฆาธิการประกอบพิธีและฝ่ายราชการมีผู้ว่าราชการจังหวัดนำข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่าพร้อมใจกันเข้าร่วมพิธีด้วยความจงรักภักดีโดยพี่น้องประชาชนต่างร่วมกันสวมเสื้อสีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำวันเฉลิมพระชนมพรรษาร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงอาทิ หนึ่ง จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่พระอุโบสถวัดสุวรรณดารารามราชวรวิหารอำเภอพระนครศรีอยุธยานายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ของจังหวัด โดยได้รับเมตตาจากพระราชภาวนาวชิรยานวิที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสองเจ้าอาวาสวัดมเหยงเป็นประธานสงฆ์ โดยมีนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการข้าราชการตุลาการทหารตำรวจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่และประชาชนร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก เข้าร่วมพิธี